พูดถึงว่าอภิสังขารมารผ่านไปมัจจุมารมันมาความตายจะมาแล้วใจเราถึงไหมสติสมาธิเราถึงไหม ความตายคนที่มีสมาธิเนี่ยบางคนเนี่ยถ้าเป็นเหมือนกับว่าสมาธิมากๆเนี่ยเจริญจนได้ฌานเนี่ยไม่กลัวตายอย่างพระเยซูคริสต์เนี่ย มาด้วยอำนาจของฌานสมาธิ ในรูปแบบของเขาสามารถถูกตรึงไม้กางเขนถูกตะปูตอกอะไรแต่มีอะไรก็ยังทนได้ผ่านความตายไปได้ด้วยความตั้งมั่นพวก วีรบุรุษตั้งลางนักรบในสมัยก่อนนี่ยอมตายเพื่อ เพื่อดูรักษาดูแลรักษาประเทศชาติ นะเป็นรั้วป้องกันเพื่อให้คนที่อยู่ในชาตินี่มีอยู่ความสุขความสบายเนี่ยมีใจที่ถึงมีสติสมาธิที่ถึง นะ ไอ้สิ่งเหล่านี้นี่ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าถ้ามัจจุมารมาเยือนแล้วเนี่ยทำไมเราถึงจะผ่านมัจจุมารได้อันนั้นเราผ่านไม่ได้เดี๋ยวเราต้องตาย นะ เพราะมันยังอยู่ในโลกิยะมันก็มีเกิดเกิดตายตายถึงเราจะทนได้แต่มันก็ไปติดอยู่ในความเฉยเพราะความเฉยเนี่ยอำนาจสมาธิมันสูงกว่ามันไม่กลัวตาย แต่ความจริงมันก็ต้องมีกลัวแหละไม่อยากใครแล้วก็รักสุขเกลียดทุกข์ก็ไม่อยากจะตายหรอก แต่มันตายด้วยเพราะหน้าที่ตายเพราะว่าด้วยความจำเป็น กรรมมันมาเงี้ยเราจะต้องเจริญสติสมาธิ แล้วก็ให้ มาจิตตั้งมั่น มัจจุมารมาเราทำจิตให้ตั้งมั่นให้ได้จากจิตเป็นฌานแล้วก็มาจิตตั้งมั่น ไม่กลัวตายละ คราวนี้ถ้าเราเป็นฝ่ายพุทธศาสนาเมื่อสมาธิมาถึงจุดนี้เราคิดเรานึกถึงพระพุทธธรรมประสงค์เพราะรัตนตรัยเพราะเราเป็นสาวกกันนะ นะเป็นที่เกาะที่พึ่ง แล้วเรายอมตายด้วยการปฏิบัติธรรมคือเจริญสติให้ตรงสัมมัญญะเพราะว่าเรารู้ว่าสัมมัญญะเป็นทางพาไป ตอนนี้ถ้าสมมติว่าไม่ใช่เป็นฐานกายหรือฐานเวทนาฐานจิตฐานธรรมแล้วเราก็บ่งมองอาจจะดูฐานจิตโดยเฉพาะดูใจเต้นจนกระทั่งบ่งเบาอย่าไปหาละเอียดอย่าไปละเอียด แน่นเครียดลงจนกระทั่งกายก็เบาใจก็เบามากเข้าแล้วก็สามารถที่เรียกว่าปล่อยวางได้เลย นั่งสมาธิติดต่อกันได้หลายชั่วโมงแต่มีสภาวะสัมมัญญะด้วยแล้วก็ดูที่ตรงสัมมัญญะแล้วก็เราก็ตั้งใจมั่นเอาพระพุทธธรรมเป็นที่เกาะที่พระพุทธธรรมประสงค์ รัตนตรัยเป็นที่เกาะที่พึ่งแล้วก็ ยอมตายเป็นตายเลยตรงนั้นเนี่ย พอยอมตายเป็นตายปุ๊บแล้วก็ไม่ถอยกลับมาแล้วเงี้ย ไอ้กิเลสมันก็กลัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นมัจจุมารก็ทำอะไรไม่ได้ก็เลยผ่านไป จนกระทั่งเป็นพระอริยบุคคล เป็นโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์ก็แต่แล้วแต่ บุญกุศลบารมีที่ตัวเองทำมาจะไปได้ขนาดไหน มัจจุมารผ่านไป นั่นก็มีแค่นี้เองมารห้า แค่เจริญสติให้ตรงสัมมัญญะเนี่ย แต่สัมมัญญะนี่จะจะประคองให้ได้ตลอดเวลาได้นั่งนอนยืนเดินหลับตื่นพูดกินดื่มเคี้ยวเลี่ยมถ่ายอุจจาระปัสสาวะเนี่ยต้องประคองในฐานกายก็ดีฐานเวทนาก็ได้ ฐานจิตก็ได้ฐานธรรมก็ได้หมุนเวียนไปในสี่ฐานนี่ก็เรียกว่าเจริญสติสัมมัญญะ พอวาระสุดท้ายแล้วที่อินทรีย์บารมีมันแก่กล้ายิ่งยวดแล้วเหมือนกับไฟจะติดแล้วเนี่ยสีจนกระทั่งความร้อนถึงแล้วมันก็อาจจะอยู่ในอิริยาบถเดี่ยว นะมรรคก็จะรวมตัวประหารทันทีเลยมรรคสมังคี นะก็ผ่านมารตรงนี้ไปได้มัจจุมารคือความตาย เราก็จะรู้จักว่าพระพุทธเจ้ามีจริง ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ย ความหลุดพ้นมีจริงๆ